สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน ไปทำงานด้วยกันค่ะ วันนี้ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็เลยขอขึ้นไลฟ์หน่อยนะคะ คนปั่นจักรยานหาขวดนะคะ เขาหาเก็บขวด ตอนนี้ก็ตีห้านะคะทุกคน ตีห้าสองนาที เดือนหงายนะคะทุกคน เดือนอยู่ไหน เดือนอยู่ไหน มืดไหมคะ <laughs> เดือนอยู่ไหนอะ หาเดือนไม่เจอ สวัสดีนะคะ ชมบรรยากาศยามเช้าค่ะ ปั่นจักรยานไปทำงาน สดชื่นค่ะ <laughs> เมื่อวานนี้ฝนตกนะคะ ถนนยังเปียกอยู่เลย ขอบคุณสำหรับหนึ่งไลค์นะคะ วันนี้ลมไม่แรงก็เลยได้ขึ้นไลฟ์นะคะทุกคน เมื่อวานนี้คลิปก็ไม่ได้ลงค่ะ เพราะว่าทำงานกลับบ้านมืด ไม่ได้โหลดคลิปไว้เนาะ ก็เลยไม่มีคลิปลง ขอบคุณนะคะ ฮัลโหล คุณอา เออ น้อง โอ้ย มองไม่เห็นตัวหนังสือนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ Thank you to everyone สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ตอนเช้าขึ้นมั่งไม่ได้ขึ้นมั่งก็ต้องขอโทษนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เพราะว่า อากาศค่ะ ลมแรง ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ก็ต้องขอโทษนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เพราะว่าปั่นจักรยาน แล้วก็ <laughs> หน้าจอก็มืด <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ทักทายคุยกันนะคะ อยู่ข้างล่าง ถ้ามีบ้านก็ ทิ้งจดหมายน้อยไว้เด้อ เดี๋ยวจะไปเที่ยวหาค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ออกมาข้างนอกก็ลม เช้านี้อยู่ที่ เอ่อ เท่าไหร่ เจ็ดองศานะคะทุกคน หนาวมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ Thank you to everyone นะคะ แต่ก็ได้ขึ้นมั่งไม่ได้ขึ้นมั่งนะคะ แล้วแต่ มีเวลา เช้าๆถ้าอากาศดีถ้าลมไม่แรงฝนไม่ตก ก็จะได้ขึ้นนะคะ ขอบคุณนะคะคุณอา แล้วก็ทุกคนด้วยค่ะ สิบกว่านาทีนะคะ ประมาณ ถ้ายาวก็ ยี่สิบสอง นาทีประมาณนี้ค่ะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นาที ก็ถึงที่ทำงาน ตื่นเตรียมตัวก็ตีสี่ครึ่งนะคะทุกคน ตีสี่ครึ่ง ตีสี่ห้าสิบห้าก็ลงมาเอารถจักรยาน พออากาศหนาวก็ น้ำมูกก็ไหล <laughs> เออ เมื่อกี้ถ่ายเดือนออก ออกมาถ่ายเดือน พอออกมาไม่เห็นเลยอ่ะ ไม่รู้อยู่ข้างไหนของ ของเขา ตรงนี้ต้องดูนะคะ ว่ามีรถไหม เพราะว่าไม่มีรถเราก็ปั่นได้ ต้องมอง มองว่ามีรถออกมาไหม คุณน่านสวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ไปเที่ยวหาเลยค่ะ กลับถึงบ้านมืด ทำกับข้าวกินเสร็จอะไรเสร็จ ก็นั่ง พัก ไปเที่ยวหาเพื่อนไม่ได้กี่คนค่ะเมื่อวานนี้ หลังบ้านก็ยัง ยาวเผือก ไฟแดงก็ไป เพราะว่าไม่มีรถมา ไม่ได้คุยนะคะพี่ๆเพื่อนๆไม่ได้อ่านคอมเมนต์ ไม่ได้ทักทาย ต้องขอโทษด้วยค่ะ ดูใบไม้ ใบไม้ช่วงนี้ก็ร่วงนะคะ เยอะมาก ดูค่ะ เต็มพื้นเลย ใบไม้ทั้งนั้น โอ้ เดือนอยู่นี่ค่ะทุกคน อุ้ย หมุนกล้องผิด เห็นเดือนไหม เพราะว่าแอดก็ไม่เห็น <laughs> เออ มืดตึ๊บ ตึ๊ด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  เอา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  จะไปทางไหนพ่อ เดือนจ้าเดือนยามเจ้าเรือนจากฟ้า ใครเอ่ย โปรไฟล์สี สีชมพูคุณเจ๊ตุ่มหรือเปล่าคะ สวัสดีนะคะ มองไม่เห็นหน้าจอค่ะ ตัวหนังสือมันเล็กมาก ทำยังไงให้ตัวหนังสือใหญ่ เช้าเช้าเงี้ยอ่านคอมเมนต์ไม่ค่อยเห็นค่ะพี่ๆเพื่อนๆ โอ้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ แถวนี้รถจะเยอะมาก เช้า เพราะว่าโรงงานเยอะ บริษัทเยอะแถวนี้ค่ะ จะเลี้ยวก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวนะ ใกล้ถึงที่ทำงานแล้วค่ะ รถบัสนี่ออกมาต้องระวังนะคะ เพราะว่าบางที บางทีไม่ได้มอง แต่ถ้าเขาเห็นเราเขาก็จอด แต่บางทีเขาออกมาเขาไม่ได้มองเขาก็ออกไปเลยอะไรประมาณนั้นเราต้องระวังด้วย เพราะว่าแถวนี้ซอยเยอะค่ะ เป็นบริษัท เป็นโรงงาน เย็นมือจ้อย <laughs> มือที่ถือ มือที่ถือกล้องนี่ไม่ได้ใส่ถุงมือ เย็นมือจ้อยค่ะ นี่บริษัททั้งนั้นนะคะนี่ เราก็จะถึงแล้ว สิบแปดอีก อีกสองนาที สามนาทีค่ะ รถเก็บขยะ ตอนเช้า ถึงแล้วค่ะ นะคะ รถส่งของก็ออกมา อันนี้รถที่บริษัทนะคะ มองแต่บิ มองแต่บินไม่มองคน อันนี้ก็รถมาส่งปลา นี่ค่ะ ถึงแล้ว จอดรถค่ะ จอดรถ หาเดือนไม่เจอ <chuckles> รถมา ร้อน เฮ้ย มีช้างด้วยนะคะ เห็นไหมช้าง รถมาส่งเนื้อค่ะ ไปแล้ว ขอบคุณนะคะ คุณน่าน คุณเจ๊ตุ่ม แล้วก็คุณ อ่า มี มี <chuckles> แล้วก็คุณอะไรเนี่ย คุณสกูล เขาไปทำงาน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า คุณเล็ก เล็ก ประเทศอะไรครับ ประเทศเดนมาร์กนะคะ จากประเทศเดนมาร์ก อ้าว อันนี้อยู่ประเทศไหนเหรอครับ อยู่ประเทศเดนมาร์กนะคะ มันสิบ สิบโมง <chuckles> ที่บ้านเรา สิบโมงเหรอ ตีห้า ใช่ ๆ ๆ ตีห้า สิบโมง ห่างกัน หก ชั่วโมงนะคะ ไปค่ะ คุณนั่น เจ๊ตุ่มแล้วก็ทุกคน ลงแล้วค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ดาวประเทศเดนมาร์ก <chuckles> ขอบคุณนะคะ Thank you to everyone ขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้วค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะทุกคน